นี่เราเองนี่คือใครครับเนี่ย ใครวะนี่เราเอง จำไม่ได้นะ คอมเมนต์มาหน่อย ถึงจะนอนโรงพยาบาลอยู่อย่างนั้นก็ stream ได้นะ ไม่ได้เป็นที่เท้าเป็นที่มือ ไม่ใช่ดิไม่ได้เป็นที่มือนะเป็นที่เท้า พักแล้วพักแล้ว โอ้ยโอ้ย อ๋อ ฮะ ไม่อยากเสียงดังนะฮะที่นี่โรงพยาบาลไม่ใช่บ้าน อยู่ค่ายันห้อง อะไรจะว่าดีนะใครมาก็ค่ายตายหมดเลยนะ น้องน้อยมาคอมเมนต์ด้วยเหรอ ตายยังไง จะมาทำเพื่อนจะมาทำตัวประกันงั้นเหรือ
คุยกับใครวะ
stream อยู่ stream
อ๋อโอเค
ไม่ได้อัพคลิปหน้า stream แทนเลยแล้วกัน จังหวะนี้ก็คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะหรือเปล่าวะ คืออันที่จริงคิดว่าจะ โรงพยาบาลนะเฮ้ยทำไมยังไม่มาหาอีกเนี่ย บอกพอด้วยนะว่ามาหาเร็วๆหน่อย ตัวประกัน เฮ้ย นั่นแหละ ถ้าน้องมอนมาดูแล้วก็ฝากบอกพอถ้าน้องมอนดูอยู่สินะฝากบอกพอดูมาเร็วๆ เฮ้ยผมจะกลับไปตัวเล็กละ อ๋อกินข้าวอยู่โอเค เอานี่ไงกลับมาตัวเล็กละ สู้ด้วยมือเปล่าเนี่ยมันนะฮะแต่ถ้าใช้ปืนจะมันกว่า ปืนพกไปก่อนแล้วกัน นี่ยังกระจอนมิก กลับมาใช้มัดนะใช้ปืนแค่นี้พอ โปงเงิน <laughs> สังเกตมีคนสังเกตเงินแล้วสินะว่าทำไมมันเยอะกว่าปกติ เอา ไม่ลืมตัวประกันไว้ข้างล่าง แบ่งร่างเป็นเดอะฮักนะ ไม่ ตามยากตามกินดีๆนั่นเองเนี่ยไอตัวประกันเอ้ย ไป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  ไม่ค่อยพูดเยอะนะคลิปนี้ มีไหมชั้นนี้ ลงพิษลงพิษ เฮ้ย โดนมือเปล่าโดนมือเปล่า easy แพ้ โอ๊ย
เมื่อไหร่จะนอน
กินรีบๆกินข้าวเสร็จเลย มาหา สุดยอดเลย ฆ่าได้เพียงแค่สองหมัดเท่านั้น ไอ้น้องไอ้นี่นี่ไอ้นี่หาเรื่องเนี่ย กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ อ่านสิ อ่านแล้วทำไมอ่ะ ปิด stream ไป stream Minecraft แทนได้ไหมเนี่ย